นี่ จากงานโชว์คราวก่อนนะครับที่มีโทโมจินนะครับอดีต member นะครับของ เอ เค บี รุ่นหนึ่งนะครับอยู่ในรายการด้วยนะครับ ก็เลยมีการทำคลิปนี้เป็นพิเศษขึ้นมาชวนโทโมจินมาเต้นเพลงนี้ด้วยนี่เป็นซิงเกิลล่าสุดของ เอ เค บี แฟนๆก็คงรู้จักเพลงนี้กันดีนะครับ นี่ดูยุยยุยโอชิผมนี่ดูคอยุยยุยนี่ตอนนี้เต้นเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เป็น อีกคนหนึ่งที่ yukirin โอชิผมอีกคนหนึ่งบอกว่าน่าจะเป็นความหวังในรุ่นต่อไปที่ akb สี่สิบแปด จะฝากไว้ก็หวังว่าน้องยุยยุยอย่าเพิ่ง grad เร็วนะครับ <laughs> อ่า โอเคดูอีกสักรอบหนึ่งนี่คลิปนี้มันสั้น นี่ สำหรับโทโมจินนี่แกก็ยังทำงานเป็น ศิลปิน นี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคล่องตัวมากที่จะมาร้องและเต้นนะครับกับรุ่นน้องๆนี่ ต่อด้วย sub-unit เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะ sub-unit ซึ่งเป็น unit พิเศษของวงน้องของเมืองไทยคือ bnk สี่สิบแปด ก็คือ คาร่า นี่เพลง Miracle เป็นเพลงที่หลายๆท่านนะครับพูดถึงเยอะมากในช่วงที่ผ่านมานะครับในช่วง week ที่ผ่านมานี่ รายการ T-Pop Stage นะครับของ Workpoint นะครับคาร่าก็ไปโชว์เพลง Miracle นี่ <laughs> นี่น้องฟอนต์
เตจโชว์
นะครับนี่คือ อ่าไปย่านี่คือน้องนิวใช่ไหมพี่ปึก ใช่นิวนะครับคาร่าก็จะเป็น
ใช่ครับ
unit พิเศษของ บี เอ็น เค มีอยู่ห้าคนนะครับ เป็นรุ่นสองซะ สามคน ครับ แล้วก็เป็น รุ่นสาม ที่ cast เข้าไปใหม่อีกสองคนนะครับนี่ นี่คือโชว์ stage บน รายการ T-Pop Stage แผ่นซ้ายทีขวาที
โอ้ข้างซ้ายแทบเป็นไม่ไหวเมื่อตอนถูกเธอมายืนจนตา นี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาขอ
เอาล่ะครับ ไปติดตามดูได้นะครับในใน T-Pop Stage วงคาร่านะครับเช่นเดียวกันนะครับไปให้สัมภาษณ์รายการ Gossip Star นะครับฉากเป็น green screen เลยเขียว <laughs> นะครับอ้าวแฟนๆคาร่าไปทำความรู้จักน้องๆในการสัมภาษณ์นะครับของ Gossip Star นะครับนี่ติดตามไปดูได้เราจะเอามาให้ดูแค่สั้นๆนะครับเพื่อให้ท่านไปตามชมคลิปเต็มกันเองนะครับ <laughs> จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็อันนี้คือ เอ็ม วี ของคาร่า เอ็ม วี เพลง Miracle นะครับที่เป็น เอ็ม วี ที่เขาทำมาดีมากเลยนะอืม
โอ้ข้างซ้ายแทบเป็นไม่ไหวเเมื่อตอนที่เธอมายืนจ้องตา นี่คือเธอตั้งใจ
เอามาให้ชมกันนะครับเผื่อบางท่านยังไม่เคยดูนะครับไปชมดูแล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่ทำมาดีมากเลยผมชอบ
มาปั่นทำไมให้เสียการทรงตัวนี่เธอมาทำใกล้ชิดและทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าหากเธอไม่เสีย
นี่ป๊อปเปอร์ พี่ป๊อปเปอร์นั่นเอง นี่คือปาเอย่า ซึ่งเด่นมากใน เอ็ม วี นี้
คนไม่เคยก็เลยต้องฟ้อง
ป๊อปเปอร์นี่แกเป็นสายร้องนะ เข้ามาก็ทำให้วงแข็งแกร่งขึ้นเลยส่วนคนเมื่อกี้นี่คือ นิกกี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> ไม่เพิ่งถาม <laughs> ใช่สิครับโอเคนะครับไปตามดูกันครับเป็น เอ็ม วี ที่เขาทำมาดีมากเลยอ่าน่าดูไปต่อครับอันนี้ Your Idol เราจะไปเร็วๆเลยนะครับอ่าเชิบนี่วันก่อนเราให้ดู <laughs> คลิปของน้องรีนะนะครับที่เป็นแฟนเพลงของวง bnk48 นะครับแล้วก็ไป ดูพี่ๆเขาเต้นนะครับที่ โรดโชว์นะครับวันนี้พอดีไปเจอคลิปของน้องรีนะนี่ครับล่าสุดนะครับไปงานอีเวนต์ของน่าจะเป็นการเปิดตัว หนังใช่หรือเปล่านะฮะเป็นหนังที่ทำมาจาก เป็นภาพยนตร์ที่ทำมาจากมังงะทำมาจากการ์ตูนนั่นแหละแล้วก็ทำมาเป็น live action นะครับ นี่เป็นงานเปิดตัวนะครับในงานนี้ก็ได้เจอพี่ Music บี เอ็น เค ด้วยเดี๋ยวลองดูต่อไป นี่
เริ่มเรื่องหมด ให้ตอบจริงๆแล้วว่าถ้ามิวสิกนอนไม่หลับจะทำยังไง
พี่ Music นี่เอง
ส่วนตัวถ้าเกิดว่าสิกนอนไม่หลับนะ เราก็จะไม่พยายามให้หลับแล้ว เราก็จะแบบโอเค เราปล่อยจอยเลยเราอยากทำอะไรแล้วแบบเดี๋ยวถึงเวลาใกล้นอนอะไรเงี้ย เราค่อยตัดสินใจพยายามหลับอีกที
อืม
แต่ถ้าเกิด
อ่าสำหรับ Music นี้นะครับก็จะเป็น ก็เป็น member ของ bnk48 รุ่นหนึ่งแต่ว่าจริงๆแกอายุยังไม่เยอะเลยนะครับอายุน้อยมากเลยแล้วก็จริงๆทีแรกหลายๆคนก็ยังคิดไปถึงว่าแกจะรีบ grad ซะก่อนนะครับแต่ว่ารุ่นหนึ่งก็ grad กันหมดแล้วนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับของวงไอดอลเมืองไทยกันไปนะครับตอนนี้ก็เลยกลายถึงแม้อายุยังน้อยก็กลายเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Music bnk48 นะครับอ้าวไปที่ท้ายๆเนี่ยครับดูน้องรีนะกับพี่มิวสิกนิดนึงคือตอนนี้น้องเขาก็เป็นสมาชิกวงไอดอลอยู่ด้วยนะครับ วงของน้องเขาชื่ออะไรนะอ้าวแฟนๆส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับอืม แต่หลายๆท่านก็คงจะคิดเหมือนกันว่าอยากเห็นแกไปเป็น member บี เอ็น เค เหมือนกันนะอ่าถ้าเป็น ถ้าเปิดออดิชั่นรุ่นหกนะครับอยากเห็นโอเคนี่ถ่ายรูปกับ ทีมงานของภาพยนตร์นะครับ แล้วก็พี่มิวสิกด้วยนะไปติดตามชมดูได้นะครับ คลิปนี้
เด็กๆรุ่นสี่เป็นไงบ้างก็คือ
ฟัง
ทุกคนน้องๆสามคนคือ energy แบบเยอะมากคือถ้าใครแบบว่าเห็นแบบว่าเด็กเด็ก ซี จี เอ็ม ใช่ป่ะปกติก็จะแบบเออก็ energy เยอะแล้วก็จะเล่นกันแบบปุ๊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 บแล้วพอเจอน้องสามคนเนี้ยกลายเป็นแบบว่ากลายเป็น ซี จี เอ็ม คือแบบเรียบร้อยไปเลยอะทุกคน
อ่านี่คือมามิงนะครับ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด อย่างที่ทราบกันว่าช่วงนี้เนี่ยวง บี เอ็น เค กับ ซี จี เอ็ม เขาจะมี โชว์ด้วยกันอยู่ใน unit เดียวกันเนี่ยครับหลายๆโชว์เลยออกไปโรดโชว์ด้วยกันออกไปงานนู้นงานนี้ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสให้ member ที่จริงๆแล้วไม่เคยได้ทำงานร่วมกันเนี่ยได้ทำงานร่วมกัน พี่มามิงก็กำลังพูดถึงน้อง bnk48 รุ่นสี่นะครับที่มี Energy โอ้โหเยอะมากเหลือล้นมากเลยนะครับอ่าลองไป ฟังพี่มามิงพูดนะเสียงดังฟังชัดดี <laughs> นี่โอชิผมมีคนนะครับใน ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นี่ แล้วก็ไปเจอ ไปเจอคลิปนี้นะครับ เป็นจริงๆแล้วเป็นงานที่ เล่นไปเมื่อต้นปีนี้ก็คืองาน งานอะไร Circle Jam นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเป็นคอนเสิร์ตนะเขาก็จะมีคลิปนี้เป็นโชว์ที่ไม่ใช่โชว์ในคอนเสิร์ตนะครับมีคลิปออกมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นคลิป part ของวง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Fortune นะครับ center เพลง นี่มามิง ออม แชมพู พิม อ่ะคีล่าพันช์ นี่ นี่มาเอชิกามูกาเนเอะ <laughs> นี่เพลงนี้เป็นเพลงที่ เวลาเล่นสดแล้วมันมีพลังมากอีกเพลงนี่ดูโยกหัวกันคลอนเลยนะครับของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับ อ่า ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับโชว์นี้นะครับไปดูนี่พี่รีนะอืม อันนี้โชว์เมื่อต้นปีนี้นะครับนี่มีคนเอาคลิปนี้มาให้ดูกันนะครับไป ตามไปดูกันครับ คลิปนี้ก็ สำหรับท่านที่ยังไม่คุ้นกับสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็จะมีชื่อสมาชิกขึ้นให้เวลาที่ กล้องจับ คนไหนนะครับซึ่งแบบดีมากเลยจะทำให้คุณคุณที่ชมนี่จะได้รู้จัก member แต่ละคนเนี่ยมากขึ้นแต่ก็จะได้รู้จักชื่อนะเอาอย่างนั้นละกันจากงานเดียวกัน อ่าเจอพี่เชอเลย นะครับ Heavy Rotation ในเวอร์ชันที่พี่เฌอปรางเป็น center จากงาน Circle Jam สองพันยี่สิบสาม เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ อืม ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นพี่เชอร์เป็น center นะครับ Heavy Rotation นะครับในงานนี้เป็น center เลยนี่ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะมาติดตามนะครับก็สามารถจะชมคลิปนี้แล้วก็จะได้เห็นนี่ชื่อเขาจะขึ้นเลยนี่จีจี้มินมิน นะครับก็จะทำให้คุณรู้จัก member แต่ละคนได้ง่ายยิ่งขึ้นนี่ติ๊กกี้ ติ๊กกี้นี่อยู่ในคาร่าด้วยนิวนี่นิวก็อยู่ในคาร่าแล้วก็ไปยาก็อยู่ในคาร่าด้วยสามคนติดกันเลยอืม นี่ฮูปกับตันฮูป ครับ ไมยู โอเคตามไปดูกันนะครับคลิปนี้ตอนนี้เพิ่งโพสต์ให้เห็นกันเร็วๆนี้ นะครับ นี่เฟรมนี่ <laughs> เจ้าเจ้าเฟรมเอ่อ โอชีผม มิโอริ โอเคไปต่อครับพี่ปึก ทีนี้เราออกไปนอกจักรวาลของ โฟร์ตี้เอท Group แป๊บหนึ่ง คือหลังจากที่ดู T-Pop Stage นะครับของ อ่า Workpoint นะครับ นี่นอกจากที่วงคาร่านะครับไปออกก็จะมีศิลปินอื่นๆนะครับที่ที่อยู่ในประเภทที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ T-Pop นะครับคนนี้ก็คือน้องแอลลี่ นี่ดู จริงๆน้องแอลลี่นี่ตอนที่ออกซิงเกิลแรกมาเนี่ยครับเป็นที่ฮือฮามากนะครับในวงการนะครับน้องแอลลี่นี่ก็คือลูกสาวพี่อ่ำอมรินทร์นิติพลนั่นเองนะครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่าซิงเกิลแรกนี่ออกมาปั๊บแป๊บเดียวก็เจอออกมาแป๊บเดียวก็เจอโควิดเลยก็เลยทำให้จะต้อง plan การโปรโมทอะไรนี่ต้องชะงักไปหมดเลยถึงสามปีนะครับตอนนี้ก็กลับมาโปรโมทกันต่อแล้ว อ่ะไปชมดูได้นะครับน้องแอลลี่นี่อินเตอร์มากเลยน้องแกเก่งมากเลยนะครับดีดี้กับดาด้านะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ผมนะครับช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกแต่คนที่ผมรู้จักคือคนที่มา featuring ด้วยก็คือโมบายอดีต bnk48 นั่นเอง นี่มาแล้วโมบาย อืม สำหรับเพลงนี้เป็นเพลงของวงที่ผมชอบงานเขามากเลยคือวงอะไรนะพี่ปึก Pixie นะครับเป็นวงของค่าย Lit Entertainment ของน้องโดมจารุวัฒน์นี่เองนะครับคือค่ายนี้เขาทำ girl group ออกมาดูดีมากเลยนะ ผมชอบงานของ Pixie เพลงแรกๆที่ทำนั้นเป็นใครเป็นคน produce รู้สึกจะไฮนะครับอ่าเป็นเป็นค่ายที่เขาตั้งใจทำ girl group ได้ดีนะอืม น่าสนใจทีเดียวนะครับเอาไปตามดูกันนะครับ ออกไปนอกจักรวาล โฟร์ตี้เอท Group แป๊บหนึ่งตอนนี้เราขอกลับเข้ามา โฟร์ตี้เอท Group อีก แต่คราวนี้มาแบบที่แทบจำไม่ได้เลยนี่ถ้าไม่บอกนี่คุณจะรู้ไหมว่านี่คือวงอะไร นี่คือวง BNK48 และ CGM สี่สิบแปด นะครับ <laughs> ในงานลอยกระทงที่ผ่านมานี่เอง นี่ดูน้องๆเขา มาแบบลอยกระทงจริงๆเลย ถ้าไม่บอกไม่มีทางรู้เลยว่านี่คือ บี เอ็น เค กับ CGM สี่สิบแปด น่ารักดีนะครับ เป็นไทยๆมากเลย นี่คือเพลงสาวเชียงใหม่ใช่ไหม สาวเจียงใหม่ <laughs> เออ เป็นภาพที่ น่ารักดีนะครับ สำหรับวงไอดอล ที่มี ต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ แสดงความเป็นไทยอย่างเต็มที่เลยนะไปดูท้ายๆคลิปเลยพี่ปึก ในตอนท้ายของงาน ลอยกระทงที่เราได้ชมกันไปนะครับ ก็จะมี ช่วงที่ Happy Birthday นี่เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่รีนะนะครับ
โอ้มีคนเห็นด้วยโอ้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
นี่
คืออย่างที่ผ่านมาคือไม่เคยมีวันเกิดมาชงกันกับงานอีเวนต์ของเราด้วย ก็เลยตอนแรกก็
<laughs>
ก็คิดว่าเอ๊ะมันตื่นเต้นว่าต้องทำตัวยังไง เพราะว่าไม่เคยชงกันกับงานอีเวนต์แล้วก็ไม่เคยได้อยู่กับแฟนคลับวันเกิดเกิดวันจริงด้วย
อืม รีนานี่พูดไทยปรือเลยนะครับ นี่ดูเป็นคนไทยมากเลย ตอนนี้เป็นคนไทยไปแล้วนะครับ น่ารักดีครับ ลองไปชมดูนะครับ นี่เป็นเซอร์ไพรส์ Happy Birthday ให้พี่รีนะนะครับ <laughs> สำหรับช่วง Your Idol นะครับ วันนี้เราหมดหรือยังพี่ปึก
หมดแล้วครับ
น่าจะมีแค่นี้นะครับอ่าอยากให้พูดถึงไอดอลวงไหนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันสนุกๆนะครับ